เรียกว่าป่ามหาวัน แล้วก็เป็นสถานที่ที่มี เสาอโศกที่ตั้งเด่นเป็นสง่าสมบูรณ์ไม่ได้ถูกทำลาย ยังตั้งเด่นให้พวกเราได้เห็นจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ถ้ามีโอกาสไป อาจารย์ก็ไปเห็นหลายครั้งแล้วนะ เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ สมเด็จพระนานาง หรือว่าสมเด็จแม่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละ ไม่ต่างอะไรกับแม่เลย เพราะว่าท่านได้ให้น้ำนมเลี้ยงดูพระพุทธเจ้าตั้งแต่ ประสูติการใหม่ๆ ภายหลังจากที่สมเด็จพระมารดาได้สวรรคต ก็ได้สมเด็จพระนานางเนี่ย สรุปแล้วคือพระเจ้า สุโธทนะเนี่ย ได้ทั้งพี่ทั้งน้อง ในคราวเดียวกัน แล้วก็พระนันทะน่าจะเกิดไล่เลี่ยกัน กับพระพุทธเจ้า ถึงสามารถให้น้ำนมแก่ พระพุทธเจ้าในขณะที่ทรงเป็นพระกุมารได้ คิดคิดแบบ